สวัสดีครับ พบกันตอน สาม ตีสามครึ่งครับ เรามาลอง skill ฮอกอายกันเล่นๆครับ คู่ต่อสู้ครับ rate พันเก้าครับ agent เทล บาโน จี ไอ ครับร้อยเวลร้อยแปดสิบเก้าครับ ในขณะในด้านในขณะที่ผมเวลร้อยแปดสิบสี่นะครับ detail ก็เหนือกว่าผมทุกอย่างครับ ผมจะเหนือกว่าก็ตรง Attack เนี่ยครับ Attack ยัดตู้ครับ ฮีโร่นี่โอ้โหเหลืองกันให้พึบพับพึบพับครับ เกือบจะเต็มแผงครับ เกือบจะถึงขั้นโกเซนนะครับ agent มีฟีนิกซ์ครับ agent ฟ้าถือ Rocket Pistol นะครับ แล้วก็ แล้วก็ เจเอ็มมาครับ เจเอ็มมานี่น่าจะเป็นตัวอันตรายครับ เพราะอ่าฮอกแดงครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่า คินบาตันนี่จะโชว์ เก่าโชว์มีอะไรให้ที่เด็ดดวงได้โชว์กันบ้างครับพี่บาตันเปิดครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับเล็ง agent มาเลยครับ ไม่ต้องเอาไว้ครับ ให้มัน stun เล่นก่อนครับ ไม่ stun ครับแม่โอเคครับ skill นี่น่าจะเป็น passive นะครับ ที่ว่า rapid fire นะครับ โอ้ทีเดียวเองครับ แม่ ส่วน นี่จะเป็นสายเขียวนี่อาจจะ work กว่านี้ก็ได้นะครับ พอดีผม ที่ใช้เป็นมันเป็นสายแดงครับ แหมทางนู้นมีเอมม่าครับ วางสตรง stun อะไรไปกลัวเขามี power ขึ้นจริงๆครับแหมไม่ขึ้นครับ ตาม step ครับ เราก็ต้อง stun ไม่ให้ฟีนิกซ์ทำอะไรง่ายๆก่อนครับ เรียบร้อยครับ เกมนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ เสือกขึ้น Cosmic Power อีกครับแต่ไม่เสียหายครับ ใช้ไมลิงครับ เรียบร้อยครับ พี่บาตันเตรียมตัวโดนได้ครับอีเจเอมม่าล่อเบิร์นแน่ครับ จริงๆด้วยครับ วางกับดักนะครับ กับดัก psychic นะครับ ตามด้วย Unlock Potential นะครับ แล้วก็ออกมาเตะปาวุกสักหนึ่งที ปาวุก stun แดกดิ้นไปแล้วครับ ฮอกอายเราจะทำยังไงดีครับ แม่มาเล่นกันอย่างนี้ เพื่อแฟนๆครับ ไม่ต้องสนใจครับ จะโดนใส่กงใส่คิกแท็บอะไรก็ไม่สนแล้วครับ เอออ๋อท่าสองเปลี่ยนเป็นจับ เปลี่ยนเป็นอ๋อท่าสองนี่ ท่าแรกนี่จะคล้ายๆอย่างที่ได้ยินมานะครับ คือว่า จะเป็นลูกธนูสุ่มนะครับ โอ้เมื่อกี้เป็นลูกธนูตะข่ายออกไปครับ อ๋อ ก็โอเคครับ ลูกเล่นก็ฮอกอายลูกเล่นก็เยอะขึ้นครับ หลังจากที่ได้เห็น Rapid Shot แล้วหนึ่งทีนะครับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีให้ฮอกอายโชว์อีกครับ แต่เราจะต้องเพื่อความปลอดภัยของทีมเราครับ เราต้องฆ่าฟีนิกซ์ก่อนครับ ขออนุญาตฆ่าฟีนิกซ์ก่อนครับ ขอดูเช็คเช็คสถานะก่อนครับ ไม่มีใคร stun นะครับ ก็ขออนุญาตฆ่า agent ของมันก่อนครับ อันนี้คือการเล่นจริงนะครับ ไม่ได้ใช่การซ้อมครับ ก็ อยากจะให้ผลออกมาแบบว่า ขอชนะด้วยอะไรประมาณนี้ครับแหม ไม่ตายครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แหมตายลูกนี้นะครับ ไม่ตายครับแม่ป่าวูฟครับควรครับทำงานครับลูก เออ หมายถ้าเอาป่าป่าวูฟออกไปขวนนี่คือว่าดับดิ้งกันเลยนะครับ เรา อย่างที่บอกครับเราอยากจะโชว์ปากคลินครับ เอาปากคลินไปโชว์หน่อยครับ มันจะมาเอ้า โอเคครับ ถ้าสรุปก็คือว่าท่าหนึ่งเป็นคล้ายๆว่า random shot นะครับ จะออกผล ไม่เหมือนกันครับ เมื่อกี้ออกเป็นตะข่ายครับ แต่ไม่ติดแต่ไม่ได้ติด stun นะครับ แล้วก็ rapid shot นี่รู้สึกว่าจะอยู่ที่ท่าสามหรือเปล่าครับ หรือท่าหนึ่งคงจะอยู่ที่ท่าสามครับ เพราะท่าหนึ่งคงเป็น random แล้วครับ เพราะท่าหนึ่งกลายเป็น random ไปแล้วครับ แต่ส่วนไอ้ท่าสองที่ว่าเป็นยิงหมูนี่ ก็ไม่ได้ลองครับ